ใช่แพ็กเกจเราหมดอ่ะมันก็จะหมุนอยู่อย่างเงี้ยแหละ จนกว่าเราจะเติมให้มันก็จะหักแล้วมันก็เราจะเล่นได้ ใช่ อิ่มยังเนี่ยน้ำเนิ้มกินบ้างเนี่ย
เคยไม่มีว่ะ
ฮะ น้ำอ่ะกินไหมเนี่ย
อุ้ย ดำปิดปี
อร่อยอ่ะ
มอม มอม มอม
โอ้ม
ไอ้มอม
อ่ะเอามา แต่กินหมดอ่ะ
ร้อน
มอม
อร่อยมากร้านคุณปนิดาเออร้านในปังร้านคุณปนิดาที่แพ็คอ่ะ
ได้ยินเสียงไอ้มอมอยู่ใต้เตียง
มัม
ชื่นใจ
มาบอกมา
มันนอนมันกินอิ่มแล้วมันมานอน
โอ้ยไม่ร้อนแล้ว
สุกแล้วใช่ไหมหนูกัดเข้าไปอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อปลอกคอมาให้
พี่เริ่มอิ่มแล้ว
อิ่มจะอิ่มแล้ว
เออ
ตัวหนูอิ่มน้ำ
อุ้ยอันนี้ ยังมีขาวๆจั่วจั่วอยู่เลย โอ้
เจ๊
อันนี้เลยแหละ
สุกยังอะมา ไม่กินดิบๆเด้
ไก่กินดิบๆไม่อร่อยเหม็นนะ
อืมมันข้าว
ถ้าเหมือนหมูกินดิบๆยัง
ร้อนอีก ร้อน เอ้าร้อน
ใจเงียม สงบเสงี่ยม มันดีอย่างนี้นี่เองที่เกียจกิน
อุ้ยจะหมดแล้วไก่ ไป โอ้ เอ้าทำไมได้นิดเดียวล่ะ อู้ร้อน เอ้า ไม่มีอะไรตกเลย
เราไม่ถ่ายมาบ้างอะ
ฮะ
เดี๋ยวหล่นโต๊ะทำไง
ร้อน
เออไม้เดี๋ยวหล่นนะ ถ้าคนนี้ได้คอนเทนต์เลย กูอ่าน นี่ไงแมวเอาไปเท
อืม
เอ้าเหยียบหมา แม่บอกอันนี้ไข่รูปไข่เนี่ย รูปที่ให้ดูนั่นแหละรูปเบิ้มกับไอ้เมธอ่ะ รูปไข่อ่ะ
อันนี้พ่ออันนี้แม่ เหรอ
เหรอ <laughs> แม่มันบอกว่าเหรอ
แม่ขอกินน้ำหน่อย
มันอร่อยป่ะพี่มุกรสนะ
น้องไม่ตะมาแล้วครับ
ฮะ
รสนั้นอร่อยไหม
อยู่กับ
อร่อยแต่พี่ชอบสีแดงมากกว่า
ตะ
ชอบกินจับเลี้ยง
อย่าเหยียบน้องอ่ะ
2 ปีที่แล้ว
ชอบกินจับเลี้ยงมากกว่าไหม
ตั้งแต่หมากับแมวยังไม่เกิดเลย
โอ้โหหนูอายุแค่9เอง โอ้ย
หมดแล้วอ่ะ
เพิ่งกลับมาครับ
แม่เลี้ยงพวกเราสองคนมา
โอ้ข้างหลัง
เลี้ยงมันมา9 ปีเลี้ยงมา10 ปีใช่ไหม
ขอ
มาทำไมทำแบบนี้โอ้ มึงนี่หาเหมือนพ่อมึงจริงๆเลย โอ้ย ตดขังก็ยังตดอีกเลย หน่อยใจจริงๆเลย
เอ้าพ่ออยู่นั่นนี่นา
แกบอกไอ้แม่
โอ้ยอิ่มมาก
ไอ้น้ำโดนเต็มๆนะครับ
แมวเอาไก่ต้มดิแมวเอาไก่ต้มดิขี้เกียจย่างแล้ว
อุ้ย โอ้ย ร้อนเกิน เอ้า ไก่ชน ไก่ชนเนี่ย ไก่ จริงๆโอ้ ยุงกัด
แหละ อิ่มแล้วเว้ย แมวเอาผัก
แม่
มึงอ่ะเทน้ำใส่หม้อแมวปะแห้งละ
ทำไม
เทเองสิ
บักป๊อป
แม่สรุปชื่อแบ็คใช่ไหม ย่าจะตั้งชื่อว่ามืด
เราก็เรียกว่าแบ็คไง
ร้อน
อืมหนูก็จะ
ใครอิ่มแล้วบ้างพี่อิ่มแล้วนะ ใครอิ่มแล้วบ้างพี่อิ่มแล้วนะ
เขาก็จะอิ่มแล้วน่ะ
มาพี่อยากกินเฉาก๊วย
ใช่